รถสตาร์ทไม่ติดนะครับ ใครขับ Benz แล้ว push start กดสตาร์ทไม่ติดทำตามผมมามาดูด้วยกันนี่กุญแจน้ำเต้าอย่างนี้เนี่ยปุ่ม push start เป็นอย่างนี้นะครับ วิธีง่าย ๆนะครับ นี่เลย ดึงออกได้เลยนะคุณผู้ชมสามารถดึงได้เลยไม่ต้องกลัวมันหักพอดึงออกมานะครับ หน้าตาของปุ่มมันจะเป็นอย่างนี้เนาะทีนี้ทำไงต่อเรานำกุญแจนี่แหละครับนะครับนำไปเสียบได้เลยครับ เมื่อเสียบเสร็จนะครับ เราสามารถหมุนเพื่อสตาร์ทรถได้เลยนะครับ เรียบร้อยสตาร์ทติดแล้วคุณผู้ชม นี่นะ เหตุผลนะครับก็อาจจะเป็นได้ว่ารีโมทแบตอ่อนหรือแบตหมดรถไม่เจอรีโมทนะครับ ก็อาจจะทำให้ไม่มีการส่งสัญญาณรถก็เหมือนกับว่า ไม่ไม่เจอเจ้านายของฉันนะ แบตรีโมทหมดไม่เจอเจ้านายฉันสตาร์ทไม่ติดนะครับ ก็ทำการแกะปุ่มตัวนี้ออกมา แล้วทำการเอากุญแจเข้าไปนะครับ บิดสตาร์ทได้เลยนะ ใครสตาร์ทไม่ติดก็ดูตามนี้นะครับ ส่วนรถรุ่นอื่นๆ มีใครเคยเจอปัญหาอะไรบ้าง ลองแชร์ข้อมูลนะ ผมเคยนะ ก็คือ ตัวเซ็นเซอร์นะครับ เซ็นเซอร์เบรกไม่ทำงาน ก็คือเหยียบเบรกเนี่ย แล้วฟิวส์มันขาด เปลี่ยนฟิวส์ตัวละประมาณ สิบ บาท ก็มาสตาร์ทติดได้เหมือนเดิม อันนั้นคือเคสที่กุญแจถ่านไม่ได้หมดนะครับ